ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ลดทุบลดกระหน่ำลดทุกราคานะครับ Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกมนะ เติมเกม PUBG Mobile ในราคาถูกผ่อนได้มีเงินคืนถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะ เติมเกมในเว็บนะครับ รับ Richman Coin นะครับ ใช้เป็นส่วนลดในการเติมครั้งถัดไปได้สูงสุด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ มีบริการเติมเกมแบบผ่อนชำระนะครับ นานสูงสุด สิบ เดือน แล้วก็บริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมายเลยนะครับ สามารถเติมได้ทั้งในเว็บนะครับ แล้วก็ LINE นะ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เติมถูกไวนะครับ ผ่อนสบายมีเงินคืนนะ ที่สำคัญก็คือเติมแล้วเนี่ย เมียจับไม่ได้แน่นอนนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้าเกิดว่าใครโดนจับได้เนี่ย ทางร้านนะครับ การันตีนะ ยินดีไม่คืนเงินนะครับ พร้อมทั้งตัวใครตัวมันนะ ต้องเติมที่ร้าน Richman Shop No หนึ่ง เรื่องเติมเกมเท่านั้นนะครับ จากที่โดดลงมาตายหลายรอบนะครับ ผมว่าลงตรงเนี้ย อันตราย โอ้ยเพียบเลย อันตรายนะ แต่ว่าก็ work นะครับ เราสามารถเก็บ kill ได้ สวย ตายเลย ด้านหน้าเรา สองคน โอ้โห โคตรเจ็บ ตัวนี้ สวย เก็บงานเลย มีเสียงอะไรด้านหลังเรา ตกใจหมด เสียงเท้าอยู่ในบ้านนะ เฮ้ย เรียบร้อย เหมือนจะโดนตัวด้านในยิงมาหรือเปล่านะครับ ทางขวานะ เสียงเท้า ระวังด้วย เปลี่ยนกระสุนปืนก่อน เก็บงานก่อน มีเสียงเท้าวิ่งไปทางขวาด้านหน้าเรานะครับ ไม่รู้ว่าไปไหนแล้วนะ เฮ้ย เสียงเท้าด้านนอกนะครับ อยู่ข้างล่างแน่เลย เฮ้ย เจอแล้ว สวย เก็บงานเลย มีตัวกำลังวิ่งขึ้นมา นี่ไง เอาเรียบร้อย ไม่มีปืน เอ้า นี่คนนึง เอ้ย มีปืนเปล่า มีปืนนี่หว่า เก็บงานก่อน ตี้เดียวกันแน่เลย คือลงตรงเมื่อกี้ work นะ แต่ว่าต้องเร็วนะครับ เก็บปืนแล้วก็วิ่งเข้าไปด้านในก่อนดีกว่านะครับ ถ้าเกิดว่าลงกันมาเยอะนะ คือตายหลายรอบมากเลยนะครับ ตรงนั้นน่ะ แต่ก็ชอบนะครับ ลงมาเจอปืนแล้วก็ถ้าเรารอดเนี่ย สามารถเก็บคิวได้เยอะเลยนะครับ เพราะว่าคนที่ลงมาที่หลังเนี่ย ไม่มีปืนนะ รอจังหวะนะ ใช้พื้น เอ้ย เรียบร้อยตายเลย ลงไปเอาม้าดีกว่าไป ขี่ม้า ขี่ม้าเข้าเมืองนะ เฮ้ย ผมสงสัยว่า ขี่ม้าแล้วมันวาร์ปได้หรือเปล่านะครับ วาร์ปเข้าไปในเมืองอะ่ะ เออ ลองดู ได้ไหม ไม่ได้นะครับ ต้องลง ไป ขึ้นมาด้านบนดีกว่า ปั๊มน้ำนะ อย่าลืมปั๊มน้ำให้เต็มหลอดนะครับ ช่วยเราวิ่งเร็วแล้วก็เลือดเด้งตลอดเวลานะ เสียงปืนอยู่ทางขวาด้านหลังเรานะครับ เราไปหาจังหวะแจมดีกว่า เฮ้ย เสียงเท้า นี่ไง ใจเย็นนะ รอเขายิงไปก่อน สวย เก็บงานเลย คือรอจังหวะที่เขาหยุดยิงนะครับ จังหวะที่เขาจะวิ่งเข้ามาหาเรานะ เราค่อยพีคออกไปยิงหรือว่าออกไปดักปาดได้นะครับ จะบอกว่าทุกครั้งนะครับ เวลา อัปเดตใหม่แล้วก็ อีเวนต์ใหม่มาเนี่ย จะต้องมีการบ่นกันเป็นเรื่องธรรมดานะครับ ในเรื่องของ ตัวอีเวนต์ใหม่ skill ใหม่แล้วก็ bug ต่างๆนานานะครับ แต่รู้สึกว่ารอบนี้มันจะ <laughs> สำหรับตัวผมเองนะ เล่นมาทุกอีเวนต์แล้วก็ยังไม่รู้สึกว่ามันจะ คือขออนุญาตใช้คำว่า ง่อยนะครับ กากนะ เท่า อีเวนต์นี้เลยนะครับ ในเรื่องของ skill นะครับ ส่วนเรื่องของเมืองหรือว่า เอ่อ ธีมของ ตัวอีเวนต์เนี่ย โอเคนะครับ ได้อยู่นะ ผมชอบนะ สวยอยู่นะครับ คือหมาป่ากับแวมไพร์เนี่ย มันดูไม่ค่อยมีประโยชน์นะครับ คือมันก็มีแหละ วิ่งเร็วแล้วก็บินได้นะครับ แต่ว่า บินให้มันเร็วกว่านี้ได้ไหมหรือไม่ก็ จังหวะเปลี่ยนร่างเนี่ย เปลี่ยนร่างกลับมาเป็นคนน่ะ มันควรจะเร็วกว่านี้นะครับ มันช้าเกินไปนะ เสียจังหวะหมดเลยอะ เวลาเราวิ่งเข้าไปใกล้ๆศัตรูนะครับ แล้วกว่าจะเปลี่ยนได้ โอ้โห นานมากนะ เกินไปนะครับ เสียงเท้า ผมไม่แน่ใจว่า วิ่งอยู่ด้านนอกหรือเปล่านะครับ แต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยทางซ้ายเรานะ รอด้านในวิวดูนี่ไงเจอละ เราใช้ไฟนะ เขาดักอยู่ตรง ตรงมุมกำแพงอ่ะ ผมว่าโดนนะ นั่นไงโดนละ ปาไฟดักทางขวานะครับ ไม่ให้ออกนะ แล้วก็ปาระเบิดยัดเข้าไปเลยนะครับ น่าจะโดนอยู่ ทางซ้ายมีเสียงเท้าวิ่งขึ้นมาไม่แน่ใจว่า มา เอ้ย ตกใจหมดเลย โดนระเบิดนะ ไม่ได้โดนผมยิงนะครับ เสียงเท้าอยู่ด้านล่างนะครับกำลังวิ่งขึ้นมานะ ฟังเสียงแล้วก็รอจังหวะขึ้นมานะครับ มาแล้วทางขวา ไกลละ เขายืนนิ่ง น่าจะอยู่ นั่นไง ระวังนะ ถ้าขึ้นมาก็โดนครับเราอ่ะ ไม่ยอมขึ้นเรียบร้อย เออ สวย เก็บงานเลย เอาจริงอะผมชอบนะ เอ่อ วิธีการคิดที่จะเอาให้เราเนี่ยแปลงร่างเป็นหมาป่าได้แล้วก็เป็นแวมไพร์ได้นะครับ แต่ที่มันไม่โอเคนี่ก็คือ จริงๆตัวหมาป่าเนี่ย skill อะไรเนี่ยได้โอเคหมดแล้วนะครับ ที่ต้องทำก็คือกลายร่างให้มันเร็วขึ้นนะ เปลี่ยนร่างเป็นหมาป่าเร็วขึ้น แล้วก็เปลี่ยนร่างเป็นคนเร็วขึ้นครับ ลองคิดดูว่าถ้าเราเปลี่ยนให้มันเร็วขึ้นได้เนี่ย เราก็สามารถใช้ skill นะครับ เปลี่ยนร่างเข้าไปชาร์จคนได้นะ มันจะต่อเนื่องกันครับ จังหวะยิงอยู่แล้วก็เปลี่ยนร่างเป็นหมาป่าวิ่งเข้าไปชาร์จนะครับ เสร็จแล้วก็เปลี่ยนร่างกลับมานะ ขอ delay สักหนึ่งวิก็พอนะครับ จังหวะที่เราเปลี่ยนร่างเนี่ย เพราะว่า ถ้ามันช้าจนเกินไปมันใช้ไม่ได้นะครับ มันไม่โอเคนะ คือมีดีแค่วิ่งเร็วอย่างเดียวนะ วิ่งเข้าวงมันก็ไม่ work นะ ขอแค่นี้เลยนะครับ ส่วนแวมไพร์เนี่ย จะแปลงร่างช้าหรือเร็วก็พอได้นะครับ สำคัญคือบินเนี่ย บินให้มันเร็วขึ้นหน่อยนะครับ แล้วก็สูงขึ้นมานิดนึงนะ เพราะว่าบินช้าขนาดเนี้ย อย่าบินเลยดีกว่านะครับ คือบินแค่ขึ้นหลังคาก็ ไร้ประโยชน์นะ มันก็ไม่จำเป็นต้องใช้นะ เพราะว่าหมาป่ามันก็ปีนได้นะ ถูกไหม หมาป่าปีนกำแพงได้นะครับ ขึ้นที่สูงได้นะ เพราะฉะนั้นแวมไพร์เนี่ย ดูแทบไม่จำเป็นเลยนะครับ เปลี่ยนร่างเร็วขึ้นมาหน่อยนึงก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าไม่ได้ก็บินให้มันเร็วขึ้นก็ยังดีนะครับ ไม่รู้ว่าอีเวนต์เนี้ยจะเป็นอีเวนต์แรกหรือเปล่านะครับ ที่มีการ buff skill เพิ่มนะครับ อันนี้คิดเองนะ ปกติส่วนใหญ่เนี่ยเวลาอัปเดตใหม่ก็จะ nerf นะครับ nerf หุ่นยนต์ nerf skill nerf นู่นนี่นั่นนะครับ แต่ว่ารอบเนี้ยมันกากมากนะครับ เพราะฉะนั้นคิดว่าควรจะเพิ่ม buff นะครับ ให้มันดีขึ้นนะ ให้มันเร็วขึ้นนะครับ แต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยอีเวนต์เนี้ยอย่างหนึ่งที่ไม่ต้อง nerf หรือว่า buff นะครับ ก็คือ MOS BURGER นะครับ รับรองว่ากินแล้วเนี่ยเล่นเก่งขึ้นแน่นอนนะ เพราะว่าเราไม่หิวนะ พอไม่หิวเนี่ย เฮ้ย ทางซ้ายเรา ระวังนะ ดูดิ กว่าจะเบรก กว่าจะเปลี่ยนร่างคืนมา โอ้โห ดูโคตรช้า โอ้ สวย มีเพื่อนเขาอยู่ด้านบนนะกำลังวิ่งมานะครับ ทางซ้ายก็มีนะสองคน เราเล่นตัวหน้าก่อนเนี่ย สวย เพื่อนเขาวิ่งมาละ โดน เฮ้ย โดนหัว โอ้โห โคตรเจ็บ เจ็บจัดเลยอะระเบิดสะกิดนิดเดียวก็ตายแล้วนะครับ ระยะนี้ประมาณสัก สามถึงสอง วินะครับ ระยะมันไกลนะ สวย ตายหมดนะ จะบอกว่าถึงแม้ skill จะกากนะ แต่ว่าถ้าเรากิน MOS BURGER เนี่ยรับรองว่าเก่งขึ้นแน่นอนนะครับ สองเมนูใหม่จาก MOS BURGER เอ้ย คนด้านหน้าเรา เราวนรอบๆเช็คดูว่ามีกี่คนนะครับ เฮ้ย โอ้โห สองคน เฮ้ย เหมือนหลายคนเลย เราวนไปเข้าบ้านหา หาที่ปั๊มยาก่อนดีกว่านะครับ ดูไกลล่างกลับมา โอ้โห โคตรช้า มาแล้วเสียงเท้าหน้าเรา ต้องเอาละ สวย ทางซ้ายด้านหลังเราเก็บงานก่อน เสียงปืนนะ เข้ามาในห้องแล้วก็ปั๊มยาก่อนดีกว่านะครับ กำลังจะขายของเลย เสียงปืนอยู่ทางซ้ายเราใกล้ๆนะครับ ไม่รู้ว่าตรงบ้านหมดหรือยังนะ ระวังด้วย ขยับมาเล่นทางซ้ายดีกว่านะครับ ปั๊มน้ำก่อน เสียงปืนเงียบไปแล้ว เอ้ย นี่ไง เอ้าโคตรเจ็บโอ้โหเอ้ยนึกว่าล่วงแล้ว เฮ้ย โดนหัวเจ็บจัดเลย เฮ้ยโอ้โหเม็ดเดียวขอเม็ดเดียว เฮ้ยโอ้โหเอ้ยเม็ดเดียวไม่โดนโอ้โห เกินเสียงเท้าอยู่ด้านหน้าเรานะเฮ้ยตัวฝั่งนู้นหลังกำแพง เอาขยับพอดี เจ็บเออสวยมีเสียงเท้าวิ่งมา เรียบร้อยเก็บงาน ยังเหลือคนนึงหน้าเรา กระโดดมาเนี่ย เออสวยเอ้ายังน็อกอยู่ เฮ้ยโอ้โหนึกว่าหมดแล้ว เสียงปืนอยู่ใกล้เลยปั๊มยาก่อนใจเย็นนะ ฟังเสียงเท้านะครับ เขาไม่ขยับนะ น่าจะอยู่หลังกำแพงหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจนะ แปลงร่างเป็นหมาป่าแล้วก็วิ่งเช็คดูนะครับเสียงเท้ามาแล้วทางซ้ายเรา นี่ไงเนี่ยถ้าเกิดว่าเรา เปลี่ยนร่างกลับคืนมาเป็นคนได้ทันทีเนี่ยผมชาร์จได้เลยนะเห็นปะ อันนี้คือไม่ได้นะครับต้องวิ่งวนไปเรื่อยๆอ่ะโอ้โหเอ้ยเสียจังหวะหมดแล้วโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหโดน ตัวนั้นเขาดึงขึ้นมาแล้วนะครับเราต้องเอ้ยโอ้โหข้างหน้า มาจากไหนอะเฮ้ยเดี๋ยว โอ้โห มาไม่พักเลย กลายร่างคืนไม่ได้นะเราต้องหนีก่อนนะ วนขึ้นด้านบนก่อนดีกว่าโอ้โหหาจังหวะที่เปลี่ยนร่างก่อนดีกว่านะครับปั๊มยานะ จังหวะนี้เราขายของต่อก่อน ฮอกไกโดพัมกินเบอร์เกอร์นะครับเบอร์เกอร์ฟักทองที่ไม่เหมือนใครนะความพิเศษเนี่ยอยู่ที่เนื้อฟักทองฮอกไกโดแท้ๆนะครับเนียนนุ่มแล้วก็กรอบนอกนุ่มในนะชิ้นละ เก้าสิบเจ็ดบาทนะครับแล้วก็ฮอกไกโดพัมกินโดนัทโคล็อกเกะนะครับเป็นโคล็อกเกะฟักทองฮอกไกโดนะครับฟักทองชิ้นโตนะนำเข้ามาจากฮอกไกโดนะครับชิ้นละหกสิบเก้าบาทนะสั่งผ่าน Lineman Grabfood แล้วก็ Robinhood ได้เลยนะครับแต่ว่าราคาเนี้ยเฉพาะทานที่ร้านซื้อกลับบ้านแล้วก็สั่งผ่าน Robinhood เท่านั้นนะครับ หมดเขตวันที่สิบสี่พฤศจิกายนปีหกเจ็ดนะเฮ้ยมาละ เราต้องเล่นหลังเนินเปลี่ยนร่างกลับคืนมานะครับเฮ้ยมาแล้วโอ้โหเดี๋ยวเฮ้ย โอ้โห กว่าจะควักปืนออกมาได้โอ้โหเอ้ย ถุงนิ้วเป็ดส้มนะครับทัดไม่หลุดแน่นอนนะแต่ว่าอาจจะมีสะดุดบ้างเมื่อเจอเธอนะครับซื้อได้เลยนะครับในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะ